สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในวิชา Sensory Play กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า Spider Eye ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์ ถุงซิปล็อก
Zipper bag.
น้ำ
Water.
ชามโฟม
Foam bowl.
ปากกาเคมี
Permanent marker.
แก้วพลาสติก
Plastic cup.
เจล
Gel.
ลูกตากลิ้ง
Eyeballs.
เทปกาว
Making tape.
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาวาดแมงมุมลงบนถุงซิปล็อก จากนั้นเราก็มาระบายสีดำให้ทั่วตัวแมงมุมเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเทเจลลงไปในถุงซิปล็อก แล้วตามด้วยน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดให้สนิท เราจะมาพลิกถุงกันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ลูกตาลงไป เราจะเอาเทปมาติดทั้งสองด้านนะคะ เพื่อไม่ให้ถุงซิปล็อกเลื่อนไปมา เราจะใช้นิ้วเลื่อนลูกตาไปหาแมงมุมกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กิจกรรมนี้จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก และช่วยฝึกสมาธิให้กับเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย